สนับสนุนโดย b บ n e ฟท์พลัสบา e เบฟิตโปรตีนโปรตีนดีๆจากเพื่อผสมไฟเบอร์คูณ2ต้องบอกก่อนนะคะว่าการจรบทัดในวันตรุษจีนเนี่ยมันมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่านียนค่ะตามตำนานจีนโบราณแล้วเนี่ยเหนียนเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดหรือปีศาจตามเทพประการนำของจีนนะคะที่มีรูปร่างคล้ายสิงโตและที่สําคัญมันเป็นสัตว์ป่าที่ค่อนข้างที่จะดุร้ายนะคะมันเนี่ยมักจะออกมาอารวาสในคืนก่อนวันปีใหม่จีนหรือว่าวันตรุษจีนนั่นเองในรมเนียมในวันตรุษจีนที่ขาดไปไม่ได้เลยนนั่กก็คือาร ความเชื่อน,นี้เนี่ยมีรากฐานมาจากตำนานเก่าแก่นะคะที่เล่าถึงซุยซึ่งเป็นปีศาจร้ายเหมือนกันนะคะซึ่งปีศาตัวนี้เนี่ยมันมักจะออกมาในช่วงคืนก่อนวันปีใหม่จีนหรือวันตรุษจีนนั่นเองนะคะมันเนี่ยมักจะลอบเข้ามาในบ้านค่ะเพื่อที่จะแกล้งเด็กนะให้เด็กเนี่ยร้องไห้โดยการสัมผสัสศีรษะเด็กนะ,ะแล้วก็ทําให้เด็กเนี่ยเจ็บป่วย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจุ๋เช่นเคยนะคะที่ช่องประกาศนำค่ะและแน่นอนว่าเราใส่เสื้อสีแดงแบบนี้นะคะ <c oughs> ก็ไม่พ้นเทศกาลตรุษจีนนั่นเองอยังไงะคะจูก็ขอสุขสันต์วันตรุษจีนล่วงหน้าก่อนเลยนะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็เข้าวันตรุษจีนแล้วแล้วก็จุก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆบ้านที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยก็น่าจะเตรียมตัวกันบ้างแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่งเปาเอวยหรือว่าของหรืออาหารที่เอาไว้ไหว้เจ้าหรือแม้แต่เสื้อผ้าสีแดงนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเตรียมกันบ้างแล้วแหละซึ่งก่อนน้้ี ราก็น่าจะเห็นตามท้องตลาดหรือว,ว่าตามห้างสปปรรพสินค้าเนี่ยคือมันก็จะเริ่มมีการวางขายเสื้อผ้าสีแดงแล้วเนาะไม่ใช่แค่วันนี้นะคะแต่ว่าก็มีการวางขายมาล่วงหน้าสักพักหนึ่งแล้วมันก็ทําให้เรารู้เหมือนกันนะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเดี๋ยวจะ,จ,ะจะมีเทศกาลอะไรตามมาอะไรอย่างเงี้ยดูอย่างคริสต์มาสหรือฮาโลวีนอะไรเงี้ยก็คือเวลาจะถึงเทศกาลนั้นอะสภาพแวดล้อมเราก็จะมีแต่แบบคนขายอะไรที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสหรือว่าฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ย กลับมาที่ตุ๊ดจีนนะคะซึ่งตุดจีนทุกปีเนี่ยเรา,าจ,จะได้ยินคํายอดคิดเลยนั่นก็คือซินเจียยู I ่อีซินนี่หัวไชใช่ไหมคะหลายหลายคน <c oughs> เพื่อนๆหลายคนอาจจะแบบได้ยินทุกปีแต่ว่าหลายคนก็ไม่รู้ความหมายนะว่ามันแปลว่าอะไรรู้แค่ว่าเฮ้ยพอถึงเวลาตุดจีนเนี่ยอาจจะต้องพูดคํานี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยซินเจียยู่อีซินนี่หัวไชนะคะเป็นภาษาแต้จิวคะ่ะหมายถึงว่าขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ํารวยนั่นเองมันเป็นคํายอดคิดของทุกปีเลยก็ได้เพราะว่าเราได้ยินตลอดเลยตั้งแต่เด็กถูกต้องไหม แต่ว่าตอนเด็กเราก็ไม่รู้นะว่าความหมายมันคืออะไรอะไรเงี้ยและอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นคืออังเปากัะทุกคนคือพูดถึงอังเปาเนี่ย ตอนเด็กนี่จูนตั้งหน้าตั้งตารอเลยคือรออ่งเปาอย่างเดียวเลยค่ะจะ10บ0บาทมันก็คือเงินน่ะมันสามารถไปซื้อขนมได้ไงที่ชอบมันคือตรงนี้และนอกจากอ่งเปานะคะสิ่งที่ทําให้จูตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการจุดประทัดการเล่นดอกไม้ไฟอะไรเงี้ยจุดประทัดนี่คือไม่ใช่เราไปจุดเองนะคะตอนเด็กๆเนี่ยคือมันก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าเราจะเล่นประทัดหรือว่าเล่นดอกไม้ไฟอะ่ะคืออ่าอย่างแม้แต่ดอกไม้ไฟเนี่ยมันจะดูเหมือนจะไม่อันตรายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นประทัดประเภทไหนหรือว่าดอกไม้ไฟนะคะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะเด็กๆที่ฟังอยู่ตอนนี้เนาะเราจะจุดเล่นเองไม่ได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นนะคะต้องเล่นอย่างระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะเด็กๆที่ฟังอยู่คือพูดมายาวมากและนานมากนะยังไม่เข้าเรื่องสักทีหนึ่งต้องขอโทษทุกคนด้วยอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสิ่งหนึ่งที่จูสงสัยมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้นะคะหลายคนเนี่ยสงสัยไหมว่าทําไมวันตรุษจีน จะต้องจุดประทัดคือหลายคนอาจจะแบบว่าไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่ได้สงสัยแล้วก็ได้เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่าวันตรุษจีนทุกปีเนี่ยจะมีการจุดประทัดเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแค่จุดประทัดแล้วก็เสียงดังใช่ไหมคือมันก็อาจจะเป็นความเคยชินแบบเป็นธรรมเนียมอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วคนก็เลยไม่ได้สงสัยแล้วว่าทำไมต้อง,องจุดประทัดอะแต่จริงๆมันมีที่มาค่ะมันมีที่มาที่ไปและมันมีสาเหตุค่ะทุกคนต้องบอกกันนะคะว่าการจุดประทััในนนนวตุจ มันมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าเหนียนค่ะตามตำนานจีนโบราณแล้วเนี่ยเหมียนเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดหรือปีศาจตามเทพประการลำของจีนนะคะที่มีรูปร่างคล้ายสิงโตและที่สําคัญมันเป็นสัตว์ป่าที่ค่อนข้างที่จะดุร้ายนะคะมันเนี่ยมักจะออกมาอารวาสในคืนก่อนวันปีใหม่จีนหรือว่าวันตรุษจีนนั่นเองซึ่งมันเนี่ยจะอาศัยอยู่ในภูเขาหรือว่าใต้ทะเลลึกนะคะและด้วยความที่มันชอบอารวาสกินคนเป็นประจำเนี่ยพระเจ้าก็เลยลงโทษมันด้วยการพระเจ้าอนุญาตให้มันลงมาจากเขาได้เพียงแค่หนึ่ง ที่เหนียเนี่ลงมาจากเขาก็เป็นช่วงที่ฤดูหนาวเนี่ยหมดไปผู้คนเนี่ยก็จะเริ่มออกมาเฉลิมฉลองกันแล้วก็คือเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิและแน่นอนค่ะว่าชาวบ้านเนี่ยมันก็อยู่ไปไม่ไหวก็เลยหาวิธีป้องกันก็เลยพากันหลหนี้ไปยังขุบเขาลึกนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงก,การ,รเผชิญหน้ากับเหนียนั่นเองค่ะมันมีอยู่ปีหนึ่งในคืนก่อนวันตรุษจีนนะคะชาวบ้านเนี่ยก็พานกันหลบซ่อนเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะแต่มีชายแก่ขอทานคนนึงนะคะมีลักษณะที่ ผมขาวหน้าแดงมีเลือดฝาดเนี่ยถ้าทางดูใจดีนะคะไม่ยอมหลบหนีค่ะทั้งที่ชาวบ้านเนี่ยก็เตือนเขาแล้วน,นะคะว่าเฮ้ยลุงหนีเหอะหนีหลบซ่อนจากไอตัวเนี่ยนีเถอะแต่ชายแก่คนนั้นนะคะกลับยิมแล้วก็พูดว่าหากว่าท่านให้ข้าพักที่นี่หนึ่งคืนข้าจะขับไล่ปีศาจเหนียนให้ท่านยายแก่ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยที่เคยให้อาหารกับชายแก่ขอทานคนนั้นนะคะก็ทั้งตกใจแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยว่าชายแก่คนนั้นเนี่ยเขาะจะขับไล่เหนียนยัยงไงหรอ แต่ก็ยังคงเก็บความสงสัยนะคะแล้วก็แนะนําให้ชายแก่เนี่ยหลบหนีเถอเพราะว่ามันคงสู้เหนียวน่ได้หรอเขา้าใจป่ะเหนี่ยมันก็เป็นปีศาจอะซึ่งชายแก่คนนั้น,นะคะก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะยายแก่เนี่ยก็ไม่มีทางเลือกเนาะฉันก็รักชีวิตของฉันเหมือนกันก็เลยหลบหนีไปที่เขาเหมือนเดิมทุกปีเนาะแล้วก็ปล่อยชายแก่เนี่ยทิ้งไว้อยู่ที่บ้านตามลำพังพอถึงเที่ยงคืนเบ้ง ปีสามเน็นก็ตรงดิ่งไปยังหมู่บ้านเลยจ้ะแต่มันก็กลับพบว่าเฮ้ยบรรยากาศในหมู่บ้านมันเปลี่ยนไปแฮะปีนี้ทําไมบ้านของ,งานายแกเนี่ยถึงมีกระดาษสีแดง แปะไว้อยู่บนบานประตูแถมในบ้านเนี่ยก็ยังจุดเทียนสว่างสวัยจ้าอีกต่างหากปีศาจเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ตัวสั่นกระดิมแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปอีกเลยฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วก็เข้าใจนะคะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยปีศาจเนี่ยกลัวสีแดงกลัวแสงไฟแล้วก็กลัวสิ่งประทัดที่สุดนะคะเวลานั้นเองนะประตูบ้านของยายแก่คนนั้นเนี่ยก็เปิดออกมีเพียงแค่ชายชราคนแก่คนนั้นนะคะที่บอกว่าจะไล่เหนี่ยให้เนี่ยยืนใส่ชุดสีแดงขวัวร้ออยู่ตามลำพังค่ะปีศาจเนี่ย ก็ยิ่งกลัวแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้วิ่งหนีตลบเปิดเปิงไปเลยจุกคนและเป็นสาเหตุสําคัญนะคะว่าทําไมตุจจีนเนี่ยจะต้องใส่เสื้อสีแดงใช่ไหมล่ะเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าสีแดงในวันตุจจีนนะคะมาจากความเชื่อที่ว่าเป็นสีแห่งความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองนะคะและอย่างที่บอกไปนะว่าเป็นการปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายตามตำนานเหนียนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยการใส่เสื้อสีแดงนะคะหรือว่าการใส่ของประดับประดาด้วยสีแดงเนี่ย มันก็จะสามารถปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายและก็เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเรานั่นเองค่ะและก่อนจะจาก EP นี้กันไปนะคะจูก,ก็มีเกล็ดเล็กเก็ดน,น้อยมาฝากทุกคนกันอีกค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึงธรรมเนียมการจุบะทะตํานานเหนียนไปแล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งเลยในธรรมเนียมในวันตรุษจีนที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือการให้อ่ง หลายคนเคยสงสัยไหมว่าทําไมเนี่ยในวันจุดจีนจะต้องให้อ่างเป่ากันที่เขาเรียกว่าแตะเอียแตะเอียเนี่ยจริงๆมันมีตำนานค่ะทุกคนมีตำนานอีกแล้วอ่างเปานะคะหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อสองแดงเนาะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไปไม่ได้ในช่วงจุดจีนถูกต้องไหมเชื่อว่าตอนเด็กๆหลายๆคนน่าจะเคยได้แตะเอียหรือว่าอ่างเปากันบ้างแหละเนาะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้จริงๆจะเห็นเลยว่าคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนจีนเนี่ยในทุกๆปีของตุ๊จีน ก็จะมีการเตรียมซองแดงนอ,นอกจากการจุดประทัดหรือว่าการให้ขลองซึ่งคแระกันแล้วเนี่ยก็จะมีซองแดงนี่แหละที่จะให้แก่กันด้วยซึ่งชาวจีนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าการมอบอ่างเปาให้แก่กันนะคะจะเป็นเหมือนกนาอรอวยพรให้กับผู้รับเนี่ยมีความโชคดีแล้วก็โชคลาภตลอดทั้งปีนะคะโดยเฉพาะเด็กๆหรือว่าลูกหลานในครอบครัวเนี่ยการให้อ่างเปาเนี่ยก็ เปรียบเสมือนการส่งต่อความมั่งคั่งแล้วก็ความสุขให้แขกันนั่นเองค่ะแล้วความเชื่อน,นี้มันมีมาได้ไงใช่ไหมคะความเชื่อน,นี้เนี่ยมีรากฐานมาจากตำนานเก่าแก่นะคะที่เล่าถึงซุยซึ่งเป็นปีศาจร้ายเหมือนกันนะคะซึ่งปีศาตัวนี้เนี่ยมันมักจะออกมาในช่วงคืนก่อนวันปีใหม่จีนหรือวันตรุษจีนนั่นเองนะคะมันเนี่ยมักจะลอบเข้ามาในบ้านค่ะเพื่อที่จะแกล้งเด็กนะให้เด็กเนี่ยร้องไห้โดยการสัมผสัสศีรษะเด็กนะคะแล้วก็ทําให้เด็กเนี่ยเจ็บป่วยอ่าทีนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยพอเห็น ป้องกัน,นจนกระทั่งมีครอบครัวหนึ่งนะคะที่ค้นพบว่าการใช้เหรียญทองห่อด้วยกระดาษสีแดงเนี่ยและวางไว้ใต้หมอนของเด็กเนี่ยมันจะช่วยขับไล่ปีศาซุยได้ค่ะเมื่อปีศาซุยเนี่ยเห็นแสงสีแดงออกจากซองเนาะก็จะตกใจแล้วก็หนีไปนั่นเองด้วยเหตุนี้เองนะคะการให้เงินในซองแดงเนี่ยจึงกลายเป็นสัญ,ญลักษณ์แลวก็เอกลักษณ์เนาะที่จะช่วยปกป้องและอวยพรให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะคะอ่างเปาเนี่ยก็ไม่ได้จํากัดให้เฉพาะแค่เด็กๆเ,เท่านั้นแล้วเนาะแต่ยังนิยมให้แก่ผู้สูงอายุแล้วก็ญาติผู้ใหญ่หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานนะคะโดยเชื่อว่าเป็นการเสริมความสัมพันธ์นะคะและเสริมสิริมงคลให้แก่ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนั่นเองเออ นอกจากนี้นะคะตอนนี้เนี่ยอ่างเปาเนี่ยก็ไม่ได้จํากัดว่าจะต้องเป็นซองแดงแบบดั้งเดิมเท่านั้นแล้วนะคะแต่มีการพัฒนานะคะอ่างเปาออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆเนาะแต่ที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็น w e c ช a t Pay นะคะที่สามารถส่งแตะเอียให้แก่กันได้เนาะทั้งสะดวกแลารวดเร็วมากๆแต่ความหมายของการให้เนี่ยก็ยังคงความหมายเดิมเนาะก็คือส่งต่อความโชคดีให้แก่กันและกันนั่นเองค่ะก็จบกันแล้วนะคะสําหรับตํานานเหนียดแล้วก็ตํานานซุยนะคะที่อยู่เบื้องหลังของการเฉลิมฉลองตุด จีนนั่นเองอ่ะคือหลายคนเนี่ยก็จะแบบว่าเข้าใจว่าวันตุษจีนจะเป็นการวันรวมญาติใดๆต่างๆค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งความเชื่อแล้วกประเพณีที่สืบทอดกันต่อรุ่นสู่รุ่นเนาะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการจะเริ่มต้นใหม่นะคะในวันปีใหม่ทั้งโชคราบแล้วก็สุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกต่างหากเนาะค่ะก็ ตุจรจีปีนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมใส่เสื้อสีแดงแล้วก็ไปจุดประทะัดไล่เหนียนกันนะคะเออแล้วก็ขอให้วันตุจีนปีนี้นะคะก็มีแต่รวยรวยเฮงเฮงแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณนะคะทุกคนเนี่ยที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องประกันะ ให้กับพวกเราทีมงานะทุกๆคนด้วยนะคะสําหรับวันนี้นะคะก็สินเจียยุอีสินนี่หัวใจนะคะเฮงเฮงเฮค่ะสวัสดีคะ่ะ